เริ่มที่พี่ออฟแล้วกันครับ
เขมจิรา
รอกันมานานนับปีแล้วครับพี่ออฟเขมจิราต้องรอดวันนี้ได้เรื่องบวงสรวงแล้ว
เริ่ม เริ่มแล้วโอเคครับ
เป็นไงบ้าง
โอเคครับวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเรื่องงามยามดีนะฮะที่เราได้มาบวงสรวงที่นี่แล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่ารู้ว่าคนน่ะ รอเขมจิราต้องรอดเยอะมากครับใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าส่งทั้งกำลังใจไม่ว่าจะเป็นหน้างานหน้าจอด้วยครับ
อืม ตอนนี้ความพร้อมของ ทีมงานไปถึงยังไงนะครับพี่ออฟ
โหโหประชุมกันค่อนข้างแบบบ่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยจบแล้วก็ประชุมกันต่อเหมือนกันครับผมก็พร้อมประมาณเขาเรียกว่า 80-90% อีกเหลือขอเก็บอะไรอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องครับผม
อันนี้คือบทเรียบร้อยแล้ว
บท ใกล้แล้วครับใกล้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ทำไมถึงเลือกมาที่วัดนี้
บวง
ก็ ทางทีมงานเขาก็แบบว่าดูวัดที่เขาเรียกว่ามีการสอดคล้องเกี่ยวกับเนื้อหาของเขมจิราด้วยครับ
อืม
แล้วก็วัดนี้ก็มีทีมงานเขามาทำบุญบ่อยๆอะไรเงี้ยครับก็แนะนำครับผม
พี่รอนในฐานะผู้กำกับ
ครับผม ใช่ครับ
ร่วมงานกับพี่ออฟเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ในฐานะนะครับจริงๆก็ผมก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานนะครับ10 15-16 ปีแล้วจริงๆอะมีโอกาสได้ทำงานหลากหลายมากครับแล้วก็จริงๆกับบริษัทดูมันดิ มันดีเวิร์กหรือว่า DMD Music เนี่ยคือก่อนหน้านี้จริงๆแล้วอยู่เบื้องหลังครับกับทางพี่ออฟเนี่ยมาตลอด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการหาศิลปินหรือว่าการหาบทบาทต่างๆเนี่ยจริงๆเราพูดคุยกันมาตลอดแล้วก็หลายๆคนอ่ะเหมือน cheer up ผมมาตลอดว่าแบบเฮ้ยพี่รอนมีแบบเรื่องของการกำกับอะไรแบบเนี้ยแล้วบางคนรู้สึกว่า พี่รอนน่าจะมีอะไรที่มันแบบเราเคยถูกกำกับมาครับแล้วพอเวลาเราพูดคุยหรือแชร์อะไรบางอย่างน้องๆหลายคนก็บอกว่าชอบชอบที่เวลาคุยหรือปรึกษาเราอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่อ่ะเรื่องนี้นะครับ เป็นครั้งแรกของผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปอะครับ มันเกิดมาจากเจตนาที่ดีแล้วความตั้งใจของเราทุกคน แล้วก็จะเอาประสบการณ์นะครับที่เราอยู่ในด้านหน้าวงการบันเทิงเนี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสไปเรียนเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำกับนะครับหรือว่า Advanced Scene ให้เราเข้าใจในฐานะที่คนเป็นนักแสดงอะที่เวลา on set เนี่ยเขาต้องการสิ่งไหนทำให้เขาสามารถนำเสนอบทบาทออกมาให้ดีที่สุดกับ2วิธีการที่เราจะกำกับเขานะครับเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมมาไปเรียนMaster Communication วิธีการพูดคุยไปแบบเรียน Inner Makeover ไปหามาว่า passion ของเราที่เราจะอยากทำตรงเนี้ยมันมีอยู่จริงๆไหม แล้วก็กำลังใจจากทุกๆคนนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องลงมือทำจริงๆครับ
แสดงว่าพี่ออฟก็โล่งใจแล้ว
โล่งใจครับเพราะว่าแบบว่า เขาก็เป็นแบบแฟนนิยายด้วยเขาก็จะ
อ่า
ใช่
รู้เนื้อหาเยอะมากๆด้วยครับผมแล้วเขาก็เขาเรียกว่าคือจริงๆเราพูดคุยกันมาตลอดเกี่ยวกับแบบซีรีส์ต่างๆในค่ายอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็แบบโอเคถึงเวลาที่รอนแบบว่าต้องลองแบบขึ้นมาทำแหละ
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
casting นักแสดงชุดนี้เป็นไงครับพี่ออฟ
นี่
อ๋อก็ตามที่
น้อง
แต่ละคนมาใช่ไหมในการคัดเลือกยัง่ไง
ทุก ใช ครับผมก็ตามที่ทุกคนได้แบบว่าได้แสดงความคิดเห็นเลยเนาะว่าแบบว่าตรงปกอะไรครับเราก็ดีใจนะฮะแล้วก็ ในส่วนของใน part ของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็ตั้งใจมากๆคือเรามองว่านอกจากแบบ ตรงปกอย่างเดียวไม่ได้เนาะน้องก็ต้องมี
อืม
passion ในการทำงานตรงนี้ด้วยมีแบบว่ามี
อืม
passion ในการแสดงแล้วก็เข้าใจในตัวละครจริงๆแล้วก็ทุกคนณที่เนี้ยครับก็คือ เขาเรียกว่าไงอะตอนนี้ก็คือแบบ แทบจะกินตัวละครเข้าไปแล้ว
ได้กรีนมาร่วมงานครั้งแรก
เพื่อน
ครับ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
<laughs> เออตัวแม่ของเราตัวแม่ของเรายังไง
เป็นไงบ้างทำไมถึงได้กรีนมา
โอ้โหก็เนาะ ระดับแบบว่านางเอกตัวท็อปของวงการ
ทำหน้าทำหน้า
<laughs> ดีใจมากเพราะตอนแรกก็แบบเกรงใจที่แบบว่าจะทาบทามเขามาเล่นเหมือนกันครับผมแต่พอเขาตอบรับแล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์เราดูมีพลังขึ้นเยอะมากเลยครับแต่ต้องถามกรีนว่ากรีนรู้สึกไง
อืม
จริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ออฟค่ะกินไม่เคยไม่ได้คิดแล้วไม่คิดเลยว่าตัวเองจะกระโดดเข้ามาเล่นซีรีส์วายด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ในเล่นละครของเราอยู่แล้วเราก็มีทางของเราเนาะแต่ว่าด้วยความที่กินสนิทกับรอนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัย AF แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คือจะซื้อร้องไห้ไหม
แล้วก็คือรอนก็สนิทกับพี่ออฟจริงๆเราสามคนเคยครั้งหนึ่งตอนที่พี่ออฟยังไม่ได้เฟื่องฟูขนาดนี้
ไม่ อืมอืม อืม
จริงๆจะบอกว่า
<laughs> แล้วคืออะไร
เคยทำงานด้วยกัน
ครั้งหนึ่งเคยทำธุรกิจร่วมกัน
อ่า
อ่า
ใช่เคยทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็ผ่านอะไรเรื่องราวอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันกินได้เห็นการเติบโตของพี่ออฟเนาะหลายๆอย่างแล้วกินก็เห็นความสามารถของเขารวมทั้งถึงรอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันที่พี่ออฟแบบ
เอ้า
เสนอกินมากินรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายกินอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนร้องไห้แล้วหนึ่ง
อ้าว
ร้อง
<laughs> เพื่อนร้องไห้แล้วหนึ่ง
ไม่ก็คือ
มาตั้งแต่ AF บ้าทุกคน
ไม่ครับมันเหมือน มันมาเองก็คือว่า เหมือนมันโตมาด้วยกันตั้งแต่แรกคือผมจะบอกว่าพี่ออฟอะจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนพาผมไปถ่ายรูปออดิชั่น AF นะ
อ่าใช่
ใช่แล้วกรีนก็เป็นเพื่อนผมที่เหมือน มันเขาเรียกว่าอะไรครับ มันผ่านเรื่องราวเลยอะไรมาด้วยกันเยอะอะไรแบบเนี้ย
ตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่18อย่างเงี้ยค่ะเราแบบ15 ปีแล้วเราอยู่ในวงการเนี้ยแหมบอกอายุเลยไม่ต้องนับไม่ต้องบวกเลขนะคะไม่ต้องบวกเลขทั้งสิ้นเอาเป็นว่าคืออยู่มานานอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาเจออุปสรรคเจอความต่างๆอะไรหลากหลายโอกาสอะไรเงี้ยค่ะจนวันเนี้ย
ใช่ใช่ อืม ใช่อ่ะแล้วอะไรเนี่ย คุณแล้วคือแก อะไรก่อน อืม
เราได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันในฐานะกินเป็นนักแสดงในฐานะที่รอนกำลังจะเป็น
อืม ครับ
director เป็นผู้กำกับเลยค่ะกินก็รู้สึกดีใจที่ว่าได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ออฟแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ต้อนรับกินอย่างดีมากๆเพราะว่าการที่กินจะกระโดดเข้ามาเล่นซีรีส์วายอ่ะมันเป็นอะไรที่มันก็ห่างไกลกินเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
แต่เราก็จะทำให้เขาได้เชื่อนะเพราะเราผ่านพญานาคมาแล้วด้วย
ใช่ใช่
วันนี้เราก็เลยมาไหว้พระกันอยู่ที่วัด
เอ
ใช่ครับ
พญานาคนี่แหละค่ะ
อ
ใช่
ใช่ค่ะ
เจนนี่นะคะ
ค่ะก็ดีใจค่ะได้ร่วมงานกับทางบ้านดูมันดิแล้วก็พี่ออฟทาบทามมาอีกเช่นเคยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งค่ะพออ่านบทแล้วก็หู เป็นเรื่องราวที่ เรียกได้ว่าแบบมีความซับซ้อนแล้วก็มีการแบบย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอยากเล่นอะไรย้อนยุคอยู่แล้วใช่ก็ อยากทำมันออกมาให้ดีค่ะ
พูดได้เลยใช่ไหมครับ
พูดได้เลย
พูดได้เลย โอเค
พูดได้หรือ
น้อง
ตอบได้
เปล่า
ไม่ยอมให้
ตอบ
อ่ะ
spoil ใดๆทั้งสิ้น
ได้ตอบได้ไม่แกล้งเฉยๆแกล้งเฉย
อย่างเจนนี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะเป็นย้อนยุคมันเป็นพิมันย้อนเข้าไปอีก
อืม
แล้วก็มีการเวิร์กช็อปค่ะใช
มีความพีเรียด อืม่
ก็เวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วเป็นไงพอรู้ต้องมาเล่นกับน้อง
คือหนูอะอยากเล่นแบบกับพี่กรีนอยู่แล้วเพราะหนูอะติดตามพี่เขาแล้วพี่เขาแบบ พลังทางการแสดงเขาแบบ
เดี๋ยวดูแก่มากเลยค่ะตอนนี้
ไม่แก่จริงๆเป็น feel ไอดอล
เอ๊
ตายแล้วเรื่องนี้กินต้องไม่ปล่อยแล้วค่ะ
ชอบ
ต่อค่ะต่อได้เลยค่ะ
ค่ะก็ อยากร่วมงานด้วยค่ะ ยิ่งแบบว่าเป็นน้องๆ แล้วก็ตำนานนะคะ ก็เลยอยากร่วมงานค่ะ ทำงานทั้งสอง
อันนี้
อ๋อครับ
บอกเลยนะครับว่ารับบทเป็นอะไร
อ๋อหนูรับบทเป็นเข
เข
มิกานะคะ ก็คือเป็น บอกได้เลยไหมคะว่าเป็น
ได้ครับ
อ่ะ
เขมิกานะครับก็คือเขมจิราในภพชาติหนึ่งที่ก่อนจะมาเป็นเขมจิรานั่นเองครับแต่ก็จะเป็นยุคชาติไหนจะมีเหตุการณ์อะไรก็ คนคนนี้แหละครับจะเป็นรับบทเป็นคนเล่าเรื่องในภพชาตินั้น
ค่ะ
หน้าเหมือนกัน
เหมือนไหมครับ
ขาวเหมือนกัน
อ่ะคุณเก่ง
ครับ
เก่ง
อ๋อเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
มาเก่งมาเก่งมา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 ให้น้องๆมาตรงกลาง
ครับก็ มาถึงบวงสรวงวันนี้ใช่ไหมครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็นการบวงสรวงซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ รอคอยโอกาสนี้มานานมาก ๆแล้ว เพราะว่าอยากให้เปิดกล้องสักทีเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เอาละเอาละเดี๋ยวโดนข้างหลังอีกแล้วนะ
อยากให้เปิดกล้องแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็อยู่กับ pilot มาค่อนข้างนาน แล้วก็ อยากเริ่มงานแล้วอะไรแบบนี้ก็วันนี้ก็ดีใจถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี อากาศก็ดีฮะวันนี้ ดีที่ฝนไม่ตก ครับผมก็ ลุล่วงไปด้วยดีครับ
ไม่แต่จริงๆเรารอลุ้นให้ฝนตกอยู่เมื่อกี้ครับ
ครับ
เพราะว่าพี่เก่งเขาบอกว่าเขามีความเชื่ออย่างหนึ่ง
ว่า
อ๋อพี่เขา
อ๋อ
โยนนะโยนโยน
เขาเล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยถ้าตอนที่เราบวงสรวงอะฝนไม่ตก แต่ทีนี้ถ้าบวงสรวงเสร็จปุ๊บฟ้าเริ่มมืดฝนตกภายในวันนั้นเนี่ยแสดงว่าเงินทองจะไหลมาเทมาแบบมันจะเจริญรุ่งเรืองมากในซีรีส์เรื่องนี้ ฟ้าแอบมืดเบาๆเราก็เลยแบบชื่นใจขึ้นมาหน่อยว่า ตกลงมาเลยได้ไหม
2 ทุ่มมืดแน่นอน
ไม่เกิน2 ทุ่ม3 ทุ่มเนี่ยตกแล้วครับหวังว่า
อ่ะงานช้อปปิ้งอ่ะลูกวันนี้
ครับ ก็ไม่ค่อยชินนะครับที่ต้องมาสัมภาษณ์อะไรที่จริงจังแบบนี้นะครับ ก็ในฐานะที่ได้รับบทนำในเรื่องเขมจิราต้องรอดนะครับ ซึ่งเป็นตัวเขมจิราเองเนี่ยก็รู้สึกว่า ดีใจที่วันนี้มันมาถึงสักทีนะครับแล้วก็เป็นการเฝ้ารอของหลาย ๆ คนเนาะทั้งแฟนๆนิยายเองที่ก็เฝ้ารอมานานพวกเราเองที่ก็รอจาก pilot จนมาถึงวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ มันใกล้จะถึง step แรกที่เราจะได้เริ่มแบบลงสนามกันแล้วอะไรเงี้ยครับตัวละครที่เราได้ฟูมฟักมาตั้งแต่เวิร์กช็อปกันมาแบบ ตอนนู้นถึงตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่า เขาก็ใกล้จะได้ออกมาแบบโลดแล่นแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบดีใจกับตัวเองแล้วก็ดีใจกับพี่ที่เป็นเจ้าของนิยายด้วยแล้วก็ดีใจกับทุกคนที่รอคอยแล้วก็ติดตามที่สำคัญเลยคือรู้สึกว่า จริงๆ pilot 11 นาทีที่เกิดขึ้นจนถึงตอนเนี้ยจนถึงวันบวงสรวงวันเนี้ยครับเราได้รับการ support จากแฟนๆของเขมจิราต้องรอดเยอะมากๆก็รู้สึกว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ ทำให้เรามีกำลังใจในการทำเรื่องนี้ต่อไปครับก็อยากฝากทุกคนแบบ support พวกเราวันนี้ก็แค่จุดเริ่มต้นเล็กๆครับก็ฝากทุกตัวละครเลยครับส่วนเรื่องความกดดันก็ กดดันอยู่แล้วครับ
ทุกอย่างต้องถาม
เหมือนรู้คำถาม
ไม่
ตอบให้หมดเลย
จะได้ให้คนอื่นจะได้ให้คนอื่นพูดด้วยไงครับ โอเคครับ
โอเค อ่ะเฟิร์ส
ครับ
อ่ะเฟิร์ส
ครับผม
รู้สึกยังไงรับบทอะไร
รับบทเป็นอะไร
อ๋อผมรับบทเป็นเจตนาครับผมเป็นเพื่อนของคุณเขมนี่แหละครับแล้วก็เป็นแบบว่าลูกศิษย์ของพ่อครูด้วยครับ ใช่
เป็นไงฮะ
ยากไหม
กับบทบาทนี้เป็นไงบ้างครับ
จริงๆ ก็ยากแต่ว่ามันก็ยังมีรู้สึกว่ามันก็มีความเป็นตัวผมอยู่ในแบบ character มีหลาย ๆ อย่างที่ ใกล้เคียงกับ character อยู่เหมือนกันก็เลย รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ ยากไหมมันก็ยากอยู่แต่แบบต้องพูดภาษาอีสานอะไรอย่างนี้ด้วย ใช่มันยาก
ยากตรงพูดภาษา
ใช่แล้วก็ยากตรงเต้นด้วยครับ
แต่วันนี้ทุกคนไม่ต้องคาดหวังเราไม่ได้เต้น
ผมเต้นไม่เก่งด้วยไงต้อง
โอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะมีคน
ครับผมก็รับบทเป็นชาญวิทย์นะครับ ก็เป็นเพื่อนของทั้งเจตนา แล้วก็เป็นเพื่อนของเขมจิราด้วยครับใช่แล้วสุดท้ายก็ น่าจะพูดอะไรยังไม่ได้ ครับผม
เป็นไงบ้างยากไหมคะบทเมื่อกี้ของ
จริงๆบทก็ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ใกล้ character ตัวเองเท่าไหร่ครับ แต่ว่า คือก็ได้เรียนเวิร์กช็อปหลาย ๆ ครั้งได้เจอพี่ๆนักแสดงหลาย ๆ แบบที่เวิร์กช็อปด้วยกันก็ทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นไงครับ ก็รู้สึกว่า มันก็ ตอนนี้ก็ประมาณ 80%ละ อีกนิดเดียวก็จะเป็นชาญวิทย์ได้ละอะไรเงี้ยครับ ครับ
เก่งเล่าเส้นเรื่องนิดนึงฮะเรื่องนี้เป็นไงฮะเขมจิราต้องรอด
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนาะเป็นคำสาปที่ติดตัวของเขมจิรามา ตั้งแต่แบบต้นตระกูลหลายภพหลายชาติอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พอมาชาติปัจจุบันเนี่ยผมเป็นหมอฮะที่อีสานเรียกหมอธรรมใช่ครับแล้วก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องนี้ครับผมใช่
ที่ต้องมาช่วยเขมจิรา
ครับที่เราต้องช่วยเขมจิรา
อ๋อครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆ มากมายครับ ซึ่ง ตัวเขมจิราเองก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่เกิดเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าก็ ตัวละครนี้ทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวได้มาเจอกันนะครับ ทั้งตัวละครของแบบว่าเจดกับชาอะไรเงี้ยครับก็ต้องมาช่วยเหลือเขมจิราตัวพ่อครูเองอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เกิดแบบเรื่องราวที่มันดำเนินไปเรื่อย ๆ พบเจอกับอะไรก็ตามที่จะต้องพิชิตคำสาปแล้วก็จะต้องมีชีวิตรอดต่อไปนะครับ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามไปเรื่อย ๆ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในนิยายมัน detail เยอะมาก
detail เยอะมาก
แล้วตอนที่เราไปทำการบ้านกันเราเวิร์กช็อปกันมันก็มี detail ที่เราแทบจะไม่หมดคืออยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือก็อยากให้ส่งกำลังใจให้ทุกคนทุกตัวละครเพราะว่าทุกตัวละครคือสู้ชีวิตมากจริงๆครับ
แต่เห็นสาววายข้างหลังเขายืนยิ้มไม่หยุดเลยอะค่ะ เนี่ยจับสังเกตอยู่นะคือตอนที่พูดแล้วเขาก็ยืนยิ้มยืนยิ้มนะพี่อ๋อฟ สงสัยต้องจีบมาหลายๆเรื่องเนี่ยยืนยิ้มแบบมีความสุขอยู่ข้างหลังนะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะทั้งสองคนนี้ค่ะจะเข้าไปช่วยเพื่อนๆยังไงบ้าง
ทีม support จะไม่เราสองคน
ทีม support
ทีม support เอาผมก่อน ผมเป็นเจตนาเป็นแบบว่าเพื่อนสนิทของคุณเข็มเลยครับผม ก็จะพาคุณเข็มเนี่ยไปเจอกับพ่อครูเป็นอาจารย์ผม แบบว่าเขาเก่งกาจมากในด้านแบบว่าการไล่ผี ก็เลยแบบว่าพาน้ำปิงเนี่ยซึ่งแบบว่าโดนโอ้ยพูดได้ถึงไหน
พูดได้เลยพูดได้เลยพูดได้เลย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
พูดไปก่อน
อ๋อโอเคครับก็แบบว่าน้ำปิงเนี่ยโดนคำสาปแล้วก็แบบพาน้ำปิงไปแก้คำสาปโดยพ่อครู
คำสาปก็คือพี่กรีน ที่เล่นเป็น
ไม่พูดได้เหรอ
พูดได้
ได้ครับใช่
พี่กรีนออกไปแล้ว
ไม่เราเริ่มหลอน
ไม่แล้วก็โอเค
กลัว spoil ไงกลัว spoil
นี่แล้วก็แบบ พาไปเจอพ่อครูที่เป็นค่ายอาสาค่ายหนึ่งแล้วก็ได้ไปเจอกับชาญวิทย์ครับผมแล้วก็ นั่นแหละครับ
แล้วตอนนี้ก็รับช่วงต่อเลยครับ
แล้วก็เราก็ได้เจอสองคนนี้แล้วสองคนนี้ก็ทำตัวมีพิรุธทำลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ก็เลยสนใจว่าแบบเขาทำอะไรนะเอ๊ะอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้รู้ว่าเขามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ อ่ะก็หลังจากนั้นเราก็ช่วยเหลือเขาใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่นี่ขอเสริมได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
คือผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วครับ key หลักของเขมจิราต้องรอดนะครับ ในเรื่องราวเนี้ยมันจะมีเรื่องของภพชาติ แล้วก็ มันมีผลของการกระทำอะไรบางอย่างครับ ที่แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือบางเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ย มันส่งผลต่อใครหลายๆคน แล้วก็ตัวแทนที่เป็นตัวละครหลักแต่ละตัวนะครับ จิตวิญญาณข้างใน ในแต่ละคนที่จะนำเสนอออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมพยายามเน้นกับทีมว่าให้เราตีความว่า เรื่องของมุมมองของเพศสภาพ หรือว่าสิ่งที่ธรรมชาติของที่ทุกคนเป็นเนี่ย จริง ๆ มันเป็น ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองครับ ใช่อันนี้ผมจะชูเรื่องตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็บางอย่างมันอยู่มาจากข้างใน บางคนรู้แล้วตั้งแต่แรก บางคนเรียนรู้ตัวเองอยู่ บางคนก็คือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีประเด็นอะไรอันมากๆที่เราจะพยายามทำกับทีมเนี้ยให้มันได้เรื่องของแบบหนึ่งแน่นอนแหละความสนุกสนานเพลิดเพลินความจิ้นความฟินใช่ไหมครับแต่ว่าผมมาแล้วเนี่ยเราอยากให้มันสอนคนดูด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผลของการกระทำเนี้ยมันต่อยอดไปมากน้อยแค่ไหน ก็เดี๋ยวเราฝากติดตามกับเขมจิราเลยครับอันนี้คือตั้งใจกันมากๆใช่ ครับ
ฝากด้วยนะครับ
เราดูได้ที่ไหนนะลูก
เออฝากเมื่อไหร่
เนี่ยนะครับ
ไปดูได้ที่ไหนนะครับพ่อครู
จะได้ดูเร็วๆนี้ไหมหรือยังไง
โอเคพูดได้
คุณออปชั่นคุณออปชั่นคุณออปชั่น
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับยังไงก็มาปีหน้าแน่นอนนะฮะก็นี่เลยเอ้ามีป่ะ
มี
ตกใจโอเคทางช่องวัน ตี31นะครับแล้วก็ ย้อนหลังได้ทาง iQIYI นะครับแบบ uncut นะครับก็ติดตามได้เลยแล้วก็อย่างที่รอนบอกเลยครับว่าซีรีส์เรื่องนี้ มีอะไรให้ติดตามเยอะมากแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอ่ะคนดูเนี่ยได้อะไรกลับไปแน่นอนได้กลับไปคิดได้กลับอะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอนเลยแล้วก็ ตัวของซีรีส์นะครับมันจะมีการดัดแปลงจากในนิยายประมาณหนึ่งนะฮะอันนี้เราก็ได้ทำการคุยกับนักเขียนนิยายด้วยนะครับเพื่อทำการขออนุญาตแล้วก็ทำงานร่วมกันครับก็อยากให้แฟนนิยายหายห่วงได้เลยเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เจอกันครับกับเขมจิราต้องรอดนะครับขอบคุณครับ
ดูเสร็จละ ดูเสร็จละ คำถามเดียว
คำถามเดียวว่าออนที่ไหน
โอเค ถ่ายรูป ไปเลย เบี่ยง
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ ขอตรงกลางนะคะข้างบนนะตรงนี้นะคะ กล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้นะคะ1 2 3เอาไปข้างล่างนะคะ ขอบคุณครับ ขอมือถือกล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้ไม่ต้อง
ขอข้างบนด้วยครับขอข้างบน
ขอช่องวันครับผม
แม่จะไปบอกเขาเลยว่าทำงาน
โอ้โห โบนัสมาแล้วมึงนะ